เพิ่นก็ว่ามั่นใจตัวนั้นเด้อล่ะ มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเด้อล่ะคนนะ
มันใจคักบ่
ครับ
ได้โทรติดต่อกับครูบาบอ
แมน
โทนตัวเพิ่นว่า ถือแน่นอนเลยเลขทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
ครับ
ว่ามาว่ามาของเราเนาะ
อันไปใส่บาตรมาเศร้าบัด
รออะไร
ยายบาตรจะเฝ้าซื้อแล้วจะซื้อแล้วพอ
อืม
โอ้มันมีอีกอีกคำหนึ่งอยู่
นี่ ว่าจังไดก็ค่ะ
นี่มีมีมีอยู่เด้
แสดงว่าไปเข้าฝันตัวเนี่ย
แล้ว
ไปใส่บาตรมาเศร้านี่
แล้ว
แม่หวัดดีแม่สวัสดีครับ
แต่ว่า หลังจากเรา เราเราก็บอกผมไว้จังซี่ล่ะ
ครับ
ว่า
อย่าพอซื้อหลายเด้อ
อันมือเลขออกคุณเด้เราจังให้ซื้อนะ
โอ
แต่ว่า
้เราให้ยังไว้สักคน
โอ้ยย่างบ่ได้แล้วเนาะบางทีเราว่า
อ๋อไปแล้วเด้
เราว่า ว่ามั่นใจแล้วงวดนี้มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ ครับ
โอ้
มันสิมันสิอดได้คน
มันสิอดได้คือพอโน่แล้วมันซื้อไปแล้วเด้
เออ มันนี่ผม มันนี่ผมก็ซื้ออีกมันนี่ซื้อเลขซื้อเลขสามตัว
ค่ะ
เป็นไงกับถือครูบาวะ
เอา พ่อโน่เอาตัวใดสามตัว
จากแล้วคนว่าที่ถูกเนาะ
ครับ
มันจะได้ต้องซื้อไว้ทุกคนแล้วครับเอาถ้าเกิดว่าฮอดมือมัน
ไปซื้อบ่ได้เนาะ
หาซื้อบ่ได้จังได๋บัดนี้
อืม จะมาเปลี่ยนตัวใหม่เอาอีก
เฮ็ด บัดได้เลขมาครับก็ซื้อบ่ได้โอ้
จ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีพ่อโนนะคะกับหลายๆท่านนะคะ บอกว่าให้ติดตาม ตัวเลขของผู้บ่า แต่ว่า พ่อโนเนี่ยนะผู้อยู่ใกล้ชิดที่สุดแมนจะบอก
เพิ่นก็ว่าตัวเก่าแหละเพิ่นของครูบาก็ได้เพิ่นก็ว่า
บอก โอ้ให้เอาตัวเก้าบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืมเอาบอกสู่ฟังในเอฟ
เพิ่น
ซี รอคอย
เพิ่นก็ว่ามั่นใจตัวนั้นเด้อล่ะ
ค่ะ
เก้า เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
ครับเก้าเก้าเพิ่นว่า
กับเก้าเก้า
เพิ่นว่ามั่นใจทั้งบนทั้งล่างเด้อคนนะ
มันใจคักบ่
ครับ นอกจากมันสิเปลี่ยนใหม่เด้อบัดแลง
นอกจากมาแรงสิเปลี่ยนใหม่ซ่าพ่อโน่หลังจากที่เพิ่นปล่อยเลขแล้วพ่อโน่ได้ขึ้นไปหาเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
แม่นครับ บ่บ่ทันได้ไปเด้
บ่
ผมไปเออผมไปมื้ออันส้มเกตากลงมาบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นมาเช้ามื้อ
มือรถเสียนะ
เออผมไปมื้อรุ่นนั่นล่ะผมขึ้นไปอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมเอารถผมไปไหม
ค่ะ
ผมละหลังจากกับว่าท่านได้ขึ้นไปเที่ยดอก ว่าถ้าไปมื้ออื่น
อ๋อค่ะ ที่แรกว่าสิไปมื้ออื่นย่านจังหวะบ่ได้เลยเฝ้ามาก่อนย่านมันบ่ทันเหตุการณ์ <laughs> เลยมาหาพ่อโน่เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าอันเจ๊ตังขอเบอร์ครูบาเนี่ยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้เนาะเพิ่นบ่อยากรับโทรศัพท์
โอ้เพิ่นผม เพิ่นบ่อยากให้เบอร์เด้
บ่ได้นอนแล้วว่ะ
ครับกันเอาเบอร์ให้คนที่โทรมาอันนี้มันสิบ่ได้แต่โทรหาเรายังเบิดมือยังบ่ติดนะ ติดต่อบ่ได้บัดนี้
อืม ค่ะ
ผมก็โทรหาเราอยู่เด้
ค่ะ
โอ้ยโทรหาบ่ติดแหม
ก็สิได้เอาเบอร์พ่อโน่นี่แหละเนาะให้เนาะ
จังเอา
จ้ะ
อาจารย์ใดคนนี้โทรหาผมดอก
ค่ะ เดี๋ยวให้อันนั่นพี่น้องกับเขาไล่กลุ่มไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง
แต่ แต่ว่า เราให้เราให้เลข หนึ่งเก้าจังซี่นี่ แต่ก่อนเลขเราเคยเคยลดแต้มขึ้นแต้มเดียวเท่านั้นเด้
เอาบ่
แม่น
ซาพ่อโนอยู่ไกลเพิ่นแม่นบ่จ้า
ทราบผมอยู่ทราบผมติดตามอยู่จังหรอก
ค่ะ
ลางเที่ยกันเพิ่นให้อัน หนึ่งหนึ่งเก้าจังซี่บ่ล่ะกันมันจะขึ้นมันจะมาขึ้นสองเก้าจังซี่นะ
แม่น อ๋อเลขครูบานี่เพิ่นอาจจะขึ้นแต้มลงแต้มใช่บ่
ขึ้นแต้มลงแต้มท่านบ่บ่ได้ขึ้นหลายแต้มเด้กันคือบ่ถือขึ้นนี้บ่ไปไกลเลยจังซี่แหม
ค่ะ
ตามผมอันนี้อยู่มันอยู่นี่มีมีแต่สุยแต้มสุยแต้มเท่านั้น
ค่ะ
ซื้อมาเราแบบเป็นว่าถือบ่ว่าผมบ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงเราเป็นให้ละบัดนี้ โอ้ย
แล้วเว้าให้ฟังนี่เลขแล้วนี่มักขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่นครับนี่ มีสามงวดนี่แล้ว มันบ่ขึ้นตั้งแต่ซีซีมานี่
ค่ะ อืม
ซีซีมาก็ตรงอัน สิบ สิบห้ามันบ่ตรงมันบ่ออกหาหนึ่งบ่ล่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้เราก็ให้คักอยู่เด้เนาะ
โอ้ให้คักอีหลีเด้
จ้ะ
หัวยานี่
โอ้ยแต่โน่ยังใส่กันบ่หมดอยู่แล้ววะ
โอ้
<laughs> เว้าดีดีครูบาก็ได้
เว้าคักแต่ดอก
ก็คือคล้ายๆกับว่ามันแบบว่าตัวเลขมั่นใจเนาะค่ะอันพ่อโน
เราเรามั่นใจคักอีหลีเด้
ค่ะ ถ้าแม่นผู้ลำคนผู้อันเขาหูมาก่อนน่ะนี่เขาจะจะถือหนักนะ
โอ้แม่นพวกเจ้าถือถือถือหลายดี
เอฟซี นะ เนาะนะคะ
กันบ่นี่มื้ออื่นกับพวกเอฟซีก็ยังติดตามอีกก็ได้
ค่ะเดี๋ยวพี่น้องเขาเขา
วันที่หนึ่งวันที่วันที่หนึ่งที่สามสิบไหม
เขากลุ่มไว้เด้อเพิ่นว่ามีคนหูจักครู่บาอยู่เด้ อันคู่หยังวะคู่ตู่เพิ่นอยู่สกลนครบอกเพิ่นว่า
วิ่งมันก็จะฮู้จักแล้วเราตัวก่อนเราอยู่แถว
วาริชภูมิแม่นบ่
เราอยู่แถววาริช
นั่นแล้ว
บ่ก่อนเราสิได้มาพี่นั่น ขั้นแรกเราอยู่เราอยู่กุดบากเด้
ให้จนเขาอัน เจ้ามือยานบอกเพิ่นว่าเลขถือคัน
ผู้ดีบัดนี้เพิ่นเลยมาอยู่อยู่วาริช
ค่ะ
อยู่วาริชแล้วบัดเพิ่นจะได้มาพี่บัดนี้
อืม
ผมขึ้นไปแต่เด้อยู่วาริชเสี่ยวกันบ้านอัน
คือว่าแตะกอนให้เลขจนว่าเจ้ามือเขาไล่หนีพู้นแหล้ว
โอ้ยเขาเจ้าเราให้คักแต่ที่ญี่ปุ่นกัน
เอาอีหลีบอกพ่อโน
แม่นครับ
อ๋อ
เราถือคักเถอะ
เพราะว่าครูบานี่เราเอาแต่เลขแม่นบ่
อยู่บนกัน เราตะเลขเด้ เราเราเราอย่างให้เราได้แต่ได้ว่ายังไง
เราอยากให้ได้เนาะ
เลขแม่นเลขเลขผู้บาทนี่ก็ติดตามนี่สมมติว่า
อืม
สมมติว่ามันมันบ่ถือมานี่งวดหนึ่งสิ
ค่ะ
ย่างมันสิบ่าบ่เกินงวดสองงวด
ค่ะ
ลืม
จ้ะแต่ว่าได้นี่คือได้เป็นโตบ่ค่ะ
บ้าน ได้เป็นตัวตรงๆเลยล่ะแปดผมจำได้อยู่แปดสาม
ไปเอาไปเอากับ อ๋องวดแปดสามโอ้ยพร้อมกันกับจอมปลวกอยู่เอร้านต้มสนะ
แม่นครับ งวดแปดสามผมจำได้อยู่
ค่ะอ๋อโดนเติบได้นี่เพราะว่ามันหลายปีแล้วบ่แม่นสองปีสามปีแล้วบ่นี่
โดนเติบเด้เด้ แม่น มัน มันปีหนึ่งสองปีนี่ละ
บ่
มาบ่ได้ออกตัวกลับเลยเอาตรงๆเลยเหรอ
โอ้เข้าตรงเลยบ่
แม่นครับ
อันไปนี่เพิ่นเอาเพิ่นไปซ่องเอาเพิ่นไปขอเอาแบบใดค่ะ
ไปขอน้ำน้ำเราต้นใหม่ไหมครับ
เพิ่นไปแป๊บเดียวเลยเนาะเพิ่นได้มา
ไปเขาเดี่ยวเด้ ตามที่ถือ
ซาเบิ่งนี่
บ่บ่ได้บ่ได้ไปโดนเที่ยเด้
เพิ่นไปบ่ได้เฮ็ดพิธีดลเด้
บ่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เราว่าไปบ่ได้ว่าไปคุมไปไปนี่เด้
เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใด
สวัสดี
ไปเฮ็ดต่อ
พอเนาะ
ครับ
เฮ็ดเอาหยังไปเลี้ยงไปหยังน้ำต้นไม้ต้นหยังนี่ล่ะ
อื
เพิ่นแต่งขันหากัน
แต่งแต่ง
ม
ตัวครับ
คันหาคันหยังแล้ว
อืมครับแต่งขันขอ
ครับ
แต่งขันขอแล้วก็บอกเจ้าที่เลยบ่ ค่ะ
อันส่วนมากก็ก็เพิ่นสิพาไปเนาะสมมุติว่าเราออกพาไปออกทางอื่นมั่งสิมาเทียบกันกับเลขอยู่ในในภูมิในวัดไหม
ค่ะ ค่ะ ภูมิ ค่ะ
ถ้ามันตรงกันนี่เราให้นี่ละบัดนี่ถ้ามันที่ตรงกันไหม
ถ้าตรงกันน่ะแม่นเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ครับ
ตรงกันนี่เน้นเลยบ่ค่ะ
ครับ
แสดงว่าทุกครั้งถ้าถ้าเพิ่นอันไปเอาข้างนอกมาเพิ่นก็ต้องมาเบิ่งกับเจ้าที่เพิ่นคือเก่า
หลายงวดเด้บ่ได้ไปข้างนอกผมนี่ล่ะก็เลยว่าครูบาไอ้บ่ต้องไป อัน อยู่อันวันเฮาเยอะภูมิอันเจ้าที่เฮานี่มันก็มันก็ถืออยู่นะผมก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะใครก็ว่าอันภูมิเจ้าที่ให้อยู่ก็เลยพาได้ออกไปเนาะ
แม่นะครับ
แสดงว่าก็ เอาน้ำเพิ่นซะก่อนจนกว่าเพิ่นสิพัก
ตั้งตั้งสั่งผมก็ยากนะยากน้ำผู้ขับรถส่งนักเรียนให้ผมเนี่ย
จ้ะ บัดนี้งวดงวดล่าสุดนี่เพิ่นได้ย้ำได้หยังไว้ว่าจังไดอยู่บ่พ่อโน
งวดนี่บ่
ได้โทรติดต่อกับครูบาบ่
แม่น
โทนตัวเพิ่นว่า โอ้ยถือแน่นอนเลยเลขทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> ความเมาความเมาของเราเนาะ
อันไปใส่บาตรมาเศร้าบัด
เราอะไร
ยายบาตรจะเฝ้าซื้อเด้อจะซื้อเด้อพ่อ
อืม
โอ้เพิ่นมีอีกอีกคำหนึ่งอยู่
นี่ ว่าจังไดก็ค่ะ
นี่มี มีมีอยู่เด้
แสดงว่าไปเข้าฝันตัวเนี่ย
ไปใส่บาตรมาเศร้านี่
แล้วแล้วแต่ว่า
แม่หวัดดีแม่หวัดดีครับ
บางทีเรา เราเราก็บอกผมไว้จังซี่ล่ะ
ครับ
ว่า
อย่าพอซื้อหลายเด้อ
อันมือเลขออกคุณเด้เราจังให้ซื้อล่ะ
โอ
แต่ว่า
้เราให้ย่างไว้สักก่อน
โอ้ยย่างบ่ได้แล้วเนาะบางทีเราว่า
น้อยไปแล้วเด้
เราว่า ว่ามั่นใจแล้วงวดนี้มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ ครับ
อ้อ
มันสิมันสิอดได้คน
มันสิอดได้คือพอโน่แล้วมันซื้อไปแล้วเด้
เออ มื้อนี้ผม มื้อนี้ผมก็ซื้ออีกมื้อนี้ซื้อเลขซื้อเลขสามตัว
ค่ะ
เป็นไงก็ถือครูบาวะ
เอา พ่อโน่เอาตัวใดสามตัว
ถึงแล้วเพิ่นว่าสิถูกเนาะ
ครับ
มันจะได้ต้องซื้อไว้ทุกคนแล้วครับเอาถ้าเกิดว่าฮอดมื้อมัน
ไปซื้อบ่ได้เนาะ
หาซื้อบ่ได้จังได๋บัดนี้
อืม เลยมาเปลี่ยนตัวใหม่เอาอีก
เฮ็ด บัดได้เลขมาครับก็ซื้อบ่ได้
จ้ะ
บอกยายบาทอยู่
อาจจะ
แต่ว่า
ยายบาทเอาเข้าไปขายเด้อ
แต่ว่าเลขความฝันผมมันสิแม่นบ่ซั่นล่ะ
เพิ่นให้ย่างไว้ที่ว่าแม่
อ่าความฝันพ่อโน่บัดนี้
ความฝันผมนั่น
ว่า
เจ็ด เจ็ดสามกับเจ็ดสี่
เจ็ดสามกับเจ็ดสี่
มันสิแม่นบ่ความฝันผมเด้อันนี้
โอ้เจ็ดสามกับเจ็ด
แต่ว่า
ตีเอาบอกพ่อโน่หรือว่าเพิ่นเขียนเป็น
สี่
เขาเจ้าบอกย้ำเป็นตัวแขนจะแขนให้ผมเลยไหม
โตให้ ฮะเขียนให้ใส่แขน
แต่แต่ว่าแต่ว่าผมครับ
ฝันแบบใด
ว่าทุกผู้บ่าฟัง
ครับ
โอ้ยผมไม่บ่ถึงดอกเขาว่านะ ผมก็บ่เสียไปเด้
<laughs> ฝันไผฝันมันเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้บาทถ่วงแล้วนะคะ
มันจังซี่อันความฝันผมอัน เจ็ดสามนั่น มันมีผู้หนึ่งมาเขียนมันก็มีผู้หนึ่งเลยมาบอกอีก
ค่ะ
มันโมเมนเด้อตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
มันสิมันสิเป็นเจ็ดสี่เด้ว่าซั่น
ค่ะ
ก็จะเว้าเนาะตามความฝันก็
ค่ะ
พ่อโน่ฝันเองเลย
แม่ผมฝันเองอันนี้
ครับ
อันนี้ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ความฝันผม ที่ที่อันนี้ก็ซื้อก็ซื้อเบิ้ง
ตัวใดก็พ่อโน่
เจ็ดสามกับเจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะมีเท่านี้ป่ะจ้ะ
ครับ แม่นแต่ว่าผมผมซื้อลอตเตอรี่ผมผมซื้อเส้นนี้ล่ะผมซื้อก่อนแล้วลอตเตอรี่
อืม ค่ะ
ผมซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากผมก็ซื้อเอาเลขน้ำครูบาเพิ่นผุนละวะ
แต่ว่าความฝันเฮาก็ต้องอันนั้นไว้เนาะค่ะพ่อโน่เนาะ
แต่ว่าซื้อไว้ก็จักเลขจักน้อยนี่ละ
จ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขความฝันพ่อโนนะคะเจ็ดสามกับเจ็ดสี่บันนี้เลขคู่บาย่ำตัวเก้าบ่ค่ะพ่อโน
ย่ำย่ำตัวเก่าอีเด้
อ๋อ
ระวังแต่อย่ามันตีลังกาเท่านั้นล่ะ
เลขคู่บาเก้า
เก่าเป็นหกบ่ครับ
แม่นเก้ากับหกเขาก็ซื้อสิบหกน้ำพร้อมสิไหม
หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้ากับเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น เก้าหนึ่งเก้าเก้ากับนี่ก็แล้วแต่เขาจะพิจารณาอ่อนบ่ล่ะ
มันก็จะมีหนึ่ง หก หนึ่งเก้าเนาะพ่อโน่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขตัวนี้ผมซื้อเนาะผมเลยซื้อเลขปุ๊บ
แล้วก็เก้าเก้า
ผมเลยมาฝันมัน ฝันว่าผมได้บอกสู่เกต่างฟังอยู่บ่
ค่ะ
ฝันว่าอันที่เคยผมขี่มอไซค์ไหม อย่าผมบอกอยู่เนาะ
ค่ะ
เลขทะเบียนรถเล่าน่ะแบบ หกหนึ่งหกทะเบียนรถมอไซค์เราน่ะ
เราฟังอยู่ แมน
อันร้านน้อยผมนี่แหละนั่งอยู่กลาง
จ้ะ
ไปขี่รถตกน้ำบัดนี้มอไซค์น่ะ
จ้ะ
ผมไปเบิ่งทะเบียนรถเรานั่น หกหนึ่งหกมันกับพอจะง่ายกันเป็นอันนี้มันเป็นตัวเดียวเรียกครูบาเนาะ
อันอ่ะตัวเดียว โอ้แมน
ครับ
อืมมันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นล่ะ
มันกลับหัว
หก
เอาแล้วพากันยกขึ้นจากจากน้ำ
<laughs> ครับ
โอ
ก็ขี่ไป้ได้อีกนะ
ค่ะ
รถรถคันทะเบียน หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก ของอาคูบาให้เก้าหนึ่งเก้า
นี่ แมนครับก็ก็มันเป็นเลขตัวเดียวกันไหม นี่แหละมันก็ลังเทียมันจะเป็นสิเด้ความฝันผมกับเลขครูบามันสิมาใกล้กันสิบ่ล่ะ
ครับ
มันจะซ้ำเป็นเลขตัวเดียวกันนะ
อืมก็เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องอ่ะพี่น้องพิจารณาเอาเด้ออ
อืม
หก
ย่าลืม
เออ
หนึ่งหก
แต่ว่าคนที่เขาไอ้นี่เขาก็ต้องกันไว้ล่ะมันเก่ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะพ่อโน่เนาะ
แมน ถ้าผมก็ซื้อแล้วว่าสิบหกก็ได้ผมซื้อกันไว้กัน
ซื้อไปเรียบร้อยบ่
<laughs> ครับซื้อแล้ว มันเคยเปลี่ยนเคยขึ้นเคยลงไหม
ค่ะ
โอ้ครูบาเพิ่นให้มือสุดท้ายดีตัวเนี้ย
แต่ว่าผมว่าที่ขึ้นไปเพิ่งจังไหนมื้ออื่นนี่มีผู้ขับรถส่งนักเรียนผมยังวะ แต่ว่าถ้ามันจังไหนผมต้องไปได้ล่ะมื้ออื่น
ครับ
ไปส่งเรียนมาผมสิกลับมาผมจะขึ้นไปนะ
สิขึ้นไปหาเพิ่นบ่จ้า
แม่นครับมันบ่
อืม
ท่านจังหันผมก็จะขึ้นไป
ค่ะ จะได้ก็เป็นตัวเลขของความฝันของพ่อโน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้
แล้วความฝันเจ้าของเองตัวนี้
ค่ะ ความฝันของพ่อโน่กับเอ่อเลขคู่บาก็คือยังย่ำตัวเก่าอยู่แต่ว่าเมื่อกี้แม่บ้าน <laughs> เพิ่นบอกว่าอย่าเฝ้าซื้อเด้อกะ บ่ซื้อจะได้มันซื้อไปแล้วเนาะพ่อโน่เนาะ
ซื้อแล้วอื่นกับพาลว่าจังได
ก็คือ ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องรอฟังอีกมื้ออื่น
ถ้าเขาเคยเปลี่ยนเด้ คือว่าเขาเราใหายมาปุ๊บก่อนสิบ่หรอ
ค่ะ
ใหายมาสิ มือคือจัง จังมืออื่นบ่หรอ
ครับ
ค่ะ
กับมือเลี้ยวเราบอกตัวนี้เด้ได้บัดนี้ซุมนั้นบ่ต้องซื้อแล้วว่าเด้บัดนี้
โอ
ครับ
กันตัวมันสิ้บ่เป็นเด้
แสดงว่าให้รอวันที่เสาร์วันที่หนึ่งเลยบ่ครับ
ว่า
ต้องรอมือ
แล้วซื้อแต่นั้นแต่นี่เด้มันว่าไปนะ
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายด้วยพี่น้องรอวันที่หนึ่งด้วยนะคะเนาะพ่อโน่เนาะ
แม่น
รอวันที่หนึ่งตอนเช้านะคะ